ที่เกาะกลางน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่จอยจะพาทุกคนดูนะว่าที่นี่เป็นยังไง
ที่นี่คือเกาะกลางน้ำนะคะในตัวอำเภอเมืองศรีสะเก่ษค่ะ
มี เครื่องเล่นตางๆ
จุดนี้คือโซนที่ไว้จอดรถนะคะแล้วก็เชื่อมกับจุดที่จะไปเดินกันค่ะ
มีตามจุด
ก็จะเป็นโซนที่เดินบันไดขึ้นไปนะคะแล้วก็ตรงจุดนั้นเขาก็จะมีเป็นถนนเลยค่ะ
จุดรวมพลออกกำลังกายนะคะ
นี่บรรยากาศนะคะดีมากๆเลย
นี่คือบรรยากาศ เขาก็จะมีแบบเหมือนของกิน ให้เราด้วยนะเผื่อหิวนะคะ ซื้อนงซื้อน้ำใดๆได้ วิวดีมากทุกคน ช่วงนี้อากาศดีนะคะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดสตาร์ทสำหรับทุกคนนะคะ บางคนก็เช่ารถจักรยานมาได้นะหรือว่า
เริ่มกันที่จุดนี้นะคะไป เดินไปด้วยกัน
จะเดินจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เชิญตามสบายเลยนะจ๊ะ
นี่ตรงนี้ดีมากนะทุกคน คือบรรยากาศโอเคสุดๆนะเห็นปะ โอ้ย สวยตะพึดตะพือ
คือวันที่แม่จอยไปนะคะ อากาศมันแบบเย็นๆนะ แล้วก็
สวยนะ
เป็นจุดที่แบบพระอาทิตย์กำลังเหมือนจะตกอย่างเงี้ย โอ้ยเธอสวยมาก
ดีมากเลย พาตัวเองออกมาข้างนอกบ้างนะทุกคนนะ จะได้แบบว่าสัมผัสอะไรต่างๆนานาเนาะคลุกตัวอยู่ที่บ้านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้แม่จอยก็ปรับตัวเองใหม่เนาะ เพราะว่าเราอยากที่จะแบบมีสุขภาพที่ดีขึ้น
คือที่แม่จอยเริ่มดูแลตัวเองไม่ใช่อะไรนะคะ กลัวแบบว่าไม่มีแรงไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ยังชอบเที่ยวอยู่ไง
เราจะเดินกันครบไหมก่อน <laughs> เดินไปถ่ายคลิปไปถ่ายรูปไป แต่น่าจะครบนะ คิดว่าน่าจะครบนะ
ตอนนี้ก็น้ำหนักขึ้นเนี่ยนะคะ ปวดข้อเท้าก็ปล่อยให้พ่อลูกเขาวิ่งกันไปก็แล้วกัน
ปล่อยเขาวิ่งไปนะคะ วิ่งไม่ไหวค่ะเย็นแล้วนะคะ เริ่มเย็นแล้ว อากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย เสียงนกนะคะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยนะคะ นี่ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้วทุกคน
บ้านใครมีสวนสาธารณะก็อย่าลืมพาตัวเองไปออกกำลังกายกันนะ
เดินมาแค่กิโลกว่า ปวดข้อเท้าแล้วทุกคน เห็นไหมแสดงว่าเราร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ เดินวนกลับไปที่เดิมยังจุดเริ่มต้นอีกประมาณกิโลกว่า ตอนนี้แสงเวลานี้สวยมากๆทุกคน เห็นปะ เดี๋ยวเก็บภาพไปฝากนะ มาที่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสองพ่อลูกนะพ่อลูกมาแล้วนะคะ สองพ่อลูกมาแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โห เวอร์วังที่สุดอะ <laughs> เป็นไงบ้าง แรงเป็นไงบ้าง ดีมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดล้างมือนะคะ ดังมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ถนนคนเดินต่อ แต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าเฮชิบอกว่าเมื่อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ลงไปเดิน ครั้งหน้าทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่จอยก็ทำแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยเนาะการใช้ชีวิตนะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ จังหวัดที่แม่จอยอยู่ตอนนี้นะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ กดให้กำลังใจนะคะ เข้ามาดูกดติดตามแม่จอยได้นะ